สวัสดีจ้า วันนี้ป้าเภาจะมาทำไก่ต้มน้ำปลาสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวเราเอาไก่ใส่หม้อกันเลยนะคะ ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดเลยนะคะ รากผักชี กระเทียม แล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ ผงนัวนิดนึง น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ ซอสปรุงรสจ้า ภาพอาจจะไม่นิ่งนะจ๊ะ ป้าเภาถือมือนึงค่ะ ไก่ต้มน้ำปลานะคะ ก็ต้องใส่น้ำปลานะคะ เติมน้ำให้ท่วมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้ป้าเภาลืมใส่พริกไทยนะคะ ถ้าไม่มีพริกไทยเม็ดก็ใส่พริกไทยป่นแทนได้เหมือนกันนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาจิ้มน้ำจิ้ม <laughs> ระหว่างนี้เราก็มาตำน้ำจิ้มรอนะคะ พริก พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ชอบรสไหนก็ ปรุงรสนั้นเลยนะคะ ป้าเภาจะติดหวานนิดนึงนะคะ ใส่น้ำต้มไก่หรือว่าจะใส่น้ำต้มสุก ที่อุ่นแล้วก็ได้นะคะ ตอนนี้ไก่ป้าเภาก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาหั่นกันค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาสมุนไพรก็สุกแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินข้าวกับป้าเภานะคะ